สวัสดีครับ ผมแม็กกี้ S.A.K ครับ มาต่อกันที่ Ep2 กันเลยนะครับ หลังจากไปรับรถลูกค้ามานะฮะ ทีมช่างเช็คอาการแล้วนะครับ ก็เห็นได้ว่าหม้อน้ำนะฮะมีฟองอากาศขึ้นเยอะมากนะครับ ครับก็อาจจะต้องปาดฝาสูบนะฮะและเปลี่ยนประเก็นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลูกค้านะครับกลัวบานปลาย ลูกค้าเลยตัดสินใจซื้อ short block มาเลยครับผม อันนี้ลูกค้าส่งมาให้เราที่อู่นะครับผม ระหว่างรอนะครับพี่ช่างเราก็ทำการรื้อเครื่องเก่าออกไว้รอแล้วนะฮะ หลังจากเครื่องยนต์มาถึงนะครับผม ทางเราก็รีบติดตั้งให้กับลูกค้าเลยนะครับ คันนี้ช่างใหญ่ของเราลงมือเองเลยนะครับ ควบคุมน้องๆนะครับผม ก็ช่วยๆกันครับ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะช่วยกันนะฮะรีเช็ครถให้กับลูกค้านะฮะเพื่อที่จะได้ทำการปล่อยรถนะครับผม ยังไงอาจจะมี Ep3 นะครับ รอดูนะฮะ ขอบคุณครับ